เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวกันตยา รมรส
ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์เดชศิริ
ณอุจจาวจัง บัณฑิตาทัสยันติ บัณฑิตย่อมไม่แสดงอาการขึ้นๆลงๆ
บัณฑิต หมายถึง ผู้มีปัญญา นักปราชญ์ ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา อาการขึ้นๆลงๆ คือ ภาวะของจิตที่อ่อนไหวแปรปรวน โอนเอนไปตามอารมณ์ที่กระทบทั้งดีใจ เสียใจ ดังนั้น ผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาหรือบัณฑิต คือ ผู้ที่ฝึกจิตของตนมาอย่างดีแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวต่ออาการขึ้นๆลงๆ ต่อโลกธรรม คือ ธรรมดาของโลกแปดอย่างคู่กันได้แก่
มีลาภก็จะเสื่อมลาภ มียศก็จะเสื่อมยศ สรรเสริญก็จะกลายเป็นนินทา สุขก็กลายเป็นทุกข์
บุคคลที่สามารถควบคุมตนเองไม่ให้แสดงอาการไหวเอนเต้นตามไปตามอารมณ์หรือโลกธรรมทั้งแปดได้ คือ บุคคลที่ฝึกฝนจิตของตนแล้ว จนมีปัญญาแก่กล้าพอที่จะมองเห็นสรรพสิ่งตามความเป็นจริง เข้าใจโลกและปฏิบัติต่อโลกด้วยท่าทีที่เป็นคุณ รังสรรค์ประโยชน์ทั้งแก่ตน สังคม และโลก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ